สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ สำหรับคลิปนี้ รัญญาจะมาอัปเดต งานต่อไปของแมนภิสิทธิ์พงษ์ เอาความน่ารักความสามารถมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ยินดีกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในงานของน้องแมน ช่วงนี้มีงานเพลงใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ ขอให้อ้ายแมนสำเร็จ สมหวังปังๆดังตั้งใจนะคะสำหรับวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝากติดตามผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของอ้ายแมน จากค่าย bamboobeat เรามักจะซ่อนคนคนหนึ่งไว้ในความทรงจำเสมอ เพลงความทรงจำสุดท้ายผลงานจากปลายปากกาของก้องห้วยไร่ ซึ่งแต่งมาจากเรื่องจริงในชีวิตของอ้ายแมนภิสิทธิ์พงษ์ ความทรงจำสุดท้ายของทุกท่านคืออะไร รอฟังพร้อมกันทั่วประเทศวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกา ทางช่อง ยูทูป bamboobeat ฝากพ่อพ่อแม่แม่รอชมรอฟังรอติดตามพร้อมกันนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้อ้ายแมนกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ให้กับรัญญาพายิ้มด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ